ที่ดี
สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่ง <laughs> คราวนี้เอา Wi-Fi ออกแล้วไม่เอาละเราพึ่ง สี่จี ดีกว่าเมื่อเมื่อกี้ขวัญกำลังถึงจุดไคลแม็กซ์มากเลยเพราะว่า
อ่า นี่เพื่อนๆตามมาไม่ทันนะคุณ คือคือลูกตามาไม่ทันนะเมื่อกี้แบบลูกตามาถึงยี่สิบลูกตาแล้วก็หายฟึบไปเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อันนี้มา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 กลับมาใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
กลับมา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 
ดู ดูต่อได้เราคลิปต่อได้เมื่อกี้ถึงไคลแม็กซ์
อ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดูที่หลังได้ใช่ไหมคุณ
อันนึง
เขาไปดูที่หลังได้ใช่ไหม
ว่า ถึงไคลแม็กซ์อันนึงที่บอกว่าถ้า ถ้าเราบอกถ้าเป็นผู้หญิงบอกผู้ชายแล้วอ่ะ เขาก็น่าจะยอม เพราะว่าเขารักเราเขาน่าจะยอมทำไปกับเราแต่แปลว่าถ้าเขาไม่ไม่โอเคเขาไม่อยากทำแปลว่าเขาไม่ได้รักเราหรือเปล่าอ่ะ
อืมใช่ใช่ครับใช่ครับ โอ้เป็นคำถามที่ดีมาก
แบบ อืม
เฮ้ยเป็นคำถามที่ดีถ้าเขาไม่ทำแสดงว่าเขาไม่รักเราหรือเปล่า
ไม่ทำ
อ่าคำถามที่ดีนะจริงๆจริงๆทุกอย่างที่เราขอเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะได้ทุกอย่างที่เราขอนะครับ อ่าแต่ประเด็นคือว่าคุณขอยังไงอ่ะ คุณขอยังไงอ่ะเฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะฉันไม่ทำแล้วเธอเอาไปทำบ้าง
อ๋อ
นี่คือการขอเหรอหรือว่าฉันทนมานานแล้วนะเธอรู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไงนี่ไม่ใช่การขอ
เออเออ อืม อ่า
การขอที่ดีนะครับคุณควรจะขอเวลาเขาในการคุยกัน
อืมคุณแม่ว่างไหม
เออ ถูกนัดเออนัดมาคุยกันมีจังหวะคุยกันดีๆทานข้าวเสร็จปุ๊บคุณก็บอกว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ณตอนนี้หรือเรื่อืงที่คุณลำบากใจณตอนนี้อ่า
อืม อ ม อืม
อ่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะแก้ไขเรื่องนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกหรือเขาจะช่วยได้ไหม
อ่าหรือช่วยอะไรบ้างแล้วก็เสนอข้อข้อเสนอไปว่าแบบนี้แบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า จริงๆจริงๆอ่าอาจจะเผลอๆอาจจะไม่ต้องพูดข้อเสนอก็ได้เพราะ
อ่า
ผู้ชายชอบคิด
อ่า
ผู้ชายพูดน้อยถูกป่ะผู้ชายพูดน้อยกว่าผู้หญิงเป็นเป็นส่วนใหญ่นะเพราะผู้ชายจะมี
อ่า
logic เรื่องของเหตุผลเพราะนั้นเขาจะคิดแต่เขาจะคิดพยายามหาทางว่าเขาจะช่วยผู้หญิงที่เขารักได้ยังไง
อืม
อ่านะครับดังนั้นเวลาเขาเงียบหรือบางทีเขาคิดก็ปล่อยเขาไปเถอะฮะ
ปล่อยเขาคิดไปก่อน
ใช่ครับแล้วเมื่อสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งปุ๊บพอเขาคิดออกเขาก็จะตอบคุณมาว่าโอเคเอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมแน่นอนมันไม่ได้อย่างที่คุณต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอแต่คุณลองคุยกับเขาดูนะครับถ้าไม่มีทางออกเดี๋ยวมาเจอกันใน
อืม อ๋อ
inbox ต่อเอาแค่เนี้ย
อ๋อคุณแม่กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือให้พูดกับเขาดีๆบอกว่าเอ้ยเราไม่สบายใจเรารู้สึกมันอย่างนู้นอย่างนี้
อ่า
เป็นไปได้ไหมที่คุณจะช่วยเราหน่อยหรือหรือมีมีทางออกอะไรให้เราไหมแล้วปล่อยเขาไปให้เขาไปคิด
เออ
ให้เขาไปคิดหาทางมาไม่ใช่บอกเขาว่าคุณต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างงั้นเพราะเหมือนมันจะเหมือนการสั่งละ
อ่า ไม่ต้องไปใช่ ใช่ ถูกถูกผู้ชายดีเขาเขามี mindset อ่ะคือตั้งแต่ดั้งเดิมว่าเหมือนกับเป็นช้างเท้าหน้าอ่ะช้างเท้าหน้า
อ่าช้างเท้าหน้า
ช้างเท้าหน้าขออภัย ขออภัย ช้างเท้าหน้านะครับว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นผู้นำ
ลิ้น เขาต้องเป็นคนแก้ปัญหา
อ่า ถึงถึงแม้ว่าอยู่ข้างนอกเขาอยู่กับเจ้านายอยู่กับคนอื่นเขาเป็นผู้ตามแต่เมื่อเขาอยู่กับคุณน่ะความรู้สึกลึกๆเขาก็อยากเขาควรจะเป็นผู้นำอ่าเพราะเขาเป็นเขาเป็นยีนอ่ะยีนของผู้ชายอ่ะ
อืม อืม
นะครับดังนั้นปล่อยให้โอกาสเขาได้คิดและคุณจะภูมิใจมากครับว่าถ้าเขาได้คิดเองเพื่อที่จะช่วยคุณโดยคุณไม่ต้องให้ข้อเสนอใดๆ
อืม
คุณจะภูมิใจมากยิ่งกว่าคุณขอร้องเขาซะอีก
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็จะรู้สึกว่านั่นคือคำเออคำสัญญาของเขาว่าเขาจะทำให้เนี่ยเขาเขา
อ่า ความตั้งใจเขาเองด้วย
commit กับมันแล้วว่าเขาจะทำแบบนี้เนี่ยเขาต้องคิดเขาคิดมาแล้วเขาจะทำได้ถ้าบอกว่าแบบเออจะทำให้วันเว้นวันแปลว่าเขาทำได้แน่นอนวันเว้นวันแต่ถ้าเราบอกเขาว่าให้เขาทำวันเว้นวัน
อ่า มันไม่เหมือนกันมันมันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันอ่ะเออมันไม่เหมือนกัน
นะ นะครับอันนี้ก็เป็นอ่าเคล็ดลับหรือวิธีหนึ่งนะครับในการดีลกับ ผู้ชายของเราเรา <laughs> ผู้หญิงนี้ดีลกับคนอย่างผมอะไรได้ผู้ชายส่วนใหญ่แล้วกันนะครับอ่าก็น่าจะช่วยได้สำหรับคนที่คอมเมนต์ถามมาข้างล่าง
อืมแล้วขวัญเห็นแต่คอมเมนต์ของผู้หญิงอ่ะแต่มีเคสบ้างไหมว่าผู้ชายเงียบ
นะครับ อืม
ไม่พูดอะไรแล้วก็อดทนรอวันหนึ่งก็ระเบิดเหมือนกันมันจะ
มี
มีไหม
มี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 เหมือนกันถ้ามีเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายเพื่อนๆทั้งหลาย คุณพูดได้คุณต้องพูดเพราะตอนแรกนะคุณไปจีบเขาอ่ะขอพูดเดี๋ยวว่าผู้ชายนะคุณไปจีบเขาคุณทนโอ้โห
เออ
เช้าถึงเย็นถึง
ตื้อถ้าเออเช้าถึงเย็นถึงอะไรก็ได
ถูกป่ะถูกป่ะ เฮ้ย้ผู้ชายมาเลยมาเลยแมนๆเลย
ยอมทุกอย่าง
ยอมแม่งทุกอย่าง
ยอมทุกอย่าง
จริงๆมันเออใช่ไหมถูกป่ะพลิกฝ่ามือเฮ้ยคุณผู้หญิงเงียบไว้ก่อนนะช่วงนี้ผมคุยผู้ชาย
มันคนละคนกันกับตอนหลังอ่ะ ขอโทษค่ะ
โอเคมาคุยในกล้องในกล้องในกล้องครับคุณจะไปทนทำอย่างนั้นทำไมคุณควรจะเป็นตัวของตัวเองระดับหนึ่งโอเคคุณชอบเขาไอ้นี่ผมสอนผู้ชายจีบผู้หญิงมาเนี่ยคุณชอบเขา คุณไม่จำเป็นต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง
อืม
คุณไม่จำเป็นต้องเอาดอกไม้ไปให้เอาของไปให้เวอร์ๆเป็นตัวของตัวคุณเอง เพราะอะไรป่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคบกับเขานานปุ๊บคุณจะเหนื่อย
อืม
ที่คุณแบบพยายามมากโอ้โหไปรับไปส่งโทรไปหาชั่วโมงครึ่งทุกวันอะไรเงี้ยมันไม่เป็นตัวคุณ
กินข้าวเดินทุกมื้อ
ผมแนะนำถ้าใน long term ในระยะยาวพยายามลดความ peak ของคุณให้มาก ให้น้อยลงไปที่มากอะให้น้อยลงไปนิดนึง
เราให้มันต่อเนื่อง
เพื่อให้แบบให้มัน balance ให้มันเหมาะสมอย่างนี้ก็ได้แต่ไม่ใช่อย่างเงี้ยวูดมาหาผู้หญิง เนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยพอละพอประมาณที่เหลือคือปล่อยให้กลไกของความรักมันทำงานที่ตัวมันสุดท้ายหนึ่งข้อดีคือผู้หญิงไม่คิดว่าคุณเปลี่ยนไป
อืม
ถ้าคุณถ้าคุณอ่าถ้าคุณคบกันในระยะยาวถูกไหม
อืมไม่เสมอต้นเสมอปลาย
ถูก นี่คือกฎเลย สองก็คือไม่เหนื่อยอะ
อืม
ไม่เหนื่อยเลยอะผู้หญิงก็ไม่คาดหวังอะไรมากมายด้วยเพราะเขารู้ว่าคุณเป็นยังไงอยู่แล้ว
อืม
ระดับหนึ่งถูกไหม เออเนี่ยมันง่ายขึ้นมัน
อืม
balance กันอ่ะประมาณนี้แล้วกันวันนี้สำหรับเรื่องนี้
อ่า
อ่า
โอ้ยได้ได้ทิปไปเยอะแยะเลยเพราะว่า
นะ เยอะเยอะ มาพอสามคลิปเพราะว่าเราอัดสามคลิปวันนี้
เออจริงๆแล้วที่เราเงียบสรุปสรุปเลยที่เราเงียบมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้พูดพูดคุยกันไม่ได้ตกลงกันหรือทำอะไรให้เขาคาดหวังแบบผิดๆอ่ะแล้วแล้วสุดท้ายเราก็ทนไม่ไหวเราทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆไม่ได้เราก็รู้สึกมันอึดอัดแล้วก็เราก็รู้สึกอ่อนแอจากตรงนั้นแหละใช่ไหม
อ่าและ
อืม
ใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยววันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วย
วันใช่
อ่าอ่าเดี๋ยวคุณขวัญเล่าให้ฟังในวันนี้สุดท้ายพอดี
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของ
อ่า
ของการลงทะเบียนออนไลน์เวิร์กช็อป
อ่า
อืมเราเปิดรับออนไลน์ให้ให้มาเรียนออนไลน์ทำไมถึงต้องเรียนออนไลน์เพราะว่าโอ้โหวันนี้ในกรุงเทพรถติดมาก ติดแบบสะบั้นหันแหลกเรารู้ว่าโอ้ฝนตกด้วยไฟไหม้
ฝนตกป่ะฝนตกด้วย จะเข้าหน้าฝน
รถติดโอ้ไม่ไหวละปวดหัวมากแถมแถมเอ่อคนที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็อยากให้ทุกคนได้มีความรักที่สดใสแล้วก็มีความสุขเหมือนกันงั้นเราไม่อยากให้การเดินทางมันเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้แล้วก็การมีความรักที่มีความสุขดังนั้นเราก็เลยทำเวิร์กช็อปออนไลน์ขึ้นมาแล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วของการลงทะเบียน
อ่าแล้วราคาพิเศษด้วยเนาะของของเดือนนี้ราคาพิเศษด้วย
อืม ราคาพิเศษใช่
ใช่ครับอืม
หลังหลังจากนี้แล้วเนี่ยราคาก็จะขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วก็ยังเรายังไม่เปิดรับสมัครง่ายๆด้วยไม่เปิดยังไม่เปิด
อืม ไม่เปิดยังไม่พูดถึงราคาขึ้นเลยเอาว่ามีตังค์เท่าไหร่เราก็ไม่เปิดอ่ะจนจนกว่าเราจะพร้อมที่จะเปิดเอง
ใช่จะเรา
อ่าตอนนี้ยังไม่บอก
นะตอนนี้เรายังไม่บอก
เมื่อไหร่ อ่าใช่ครับแล้วก็สำหรับอีกอันนึงก็คือ สิบสี่พฤษภาคมนี้สำหรับคนที่ไม่อยากดูออนไลน์
เอออยากมาเจอเป็นๆมีคำถามแบบเน้นๆอยากจะแบบมาถามตอบถามตอบกันในคลาสเลย
อยากมาดูสดๆ ใช่ ถ้าคิดว่าคำถามคุณโดนแล้วก็แล้วรู้สึกว่ามันยากมากหาคนตอบไม่ได้คุณเข้ามาที่เวิร์กช็อปด้วยกันสิบสี่พฤษภาคมนี้
ใช
มาแบ่บเต็มวัน
เป็นเวิร์กช็อปพบรักที่ใช่
อ่าในห้านาทีด้วยที่สำคัญ
ในห้านาที
ทำไมห้านาทีเดียวพบรักได้อ่า
อ่า
น่าสนใจมากนะครับ
น่าสนใจมาก
อ่าครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเรามีข่าวด้วยว่าในการจัดอ่า Live to Love ครั้งนี้จะเป็นไงครับคุณขวัญ
ๆอ่า เห็นยิ่งยิ่งเราจัดขึ้นทุกวันเนี่ยยิ่งมีคนชอบมากขึ้นงั้นมีข่าวดีบอกว่าเราจะจัด Live to Love ทุกวันเวลาสองทุ่ม
ครับทุกทุกวันนี้เป็นเป็นเป็นระยะสั้นๆก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ทุกวันเลย เป็นระยะสั้นๆก่อน
อย่าเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวไม่ต้องทำงานทำการกันอ่าเอาพูดตรงๆว่าเราเนื่องจากว่าตอนนี้ทุกทุกโพสต์เรามีคอมเมนต์ที่มีปัญหาเยอะมาก
อืม
หลังจากที่เราจัดจัดรายการเนี้ย Live to Love ไปก็มีคนคอมเมนต์ใน inbox ด้วยที่ไม่ไม่ประสงค์ออกนามไม่โชว์ตัวใช่ไหมเพราะนั้นผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับพวกคุณทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเราก็เลยบอกโอเคงั้นก่อนไปถึงสิบสี่พฤษภาคมเราจัดให้
inbox ก็เยอะอืม อ่า
เราจัดไปเรื่อยๆถึงสิบสี่พฤษภาคมถ้า feedback โอเคทุกคนแบบยังโอ้โหแบบมีปัญหาเยอะเราจะจัดต่อแต่ยังไม่รู้ถึงเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
ณช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษเลย
ดังนั้นใครมีคำถามหรือว่ามีแบบ
ครับ อืม
อะไรที่มันติดขัดอยู่ในใจแล้วอยากให้เราเอามาพูดถึง
อืม ครับ
ในทุกวันเนี่ยจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ย inbox เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาก็ได้เราจะเอาหัวข้อนั้นมาพูดถึงแล้วก็จะให้โค้ชแม็กเนี่ยเอาประสบการณ์เก่าๆที่เคยโค้ชคนอื่นมาหรือว่าเคยฟัง
เจอเองอะเจอเองเยอะเจอเองเยอะ
แบบเจอเองไปทำคนอื่นไว้
ครับ เฮ้ย
<laughs> หรือคนอื่นมาทำเรา
เข้าใจ เข้าใจ เอ้นี่นี่เหมือนมาไถ่โทษเนี่ยทำรายการนี่เหมือนมาไถ่โทษตัวเองโอเคครับ
ก็เราจะได้รู้จักทั้งมุมมองผู้ชายอืมแล้วก็มุมมองผู้หญิงด้วยขวัญก็เป็นผู้หญิงนะ
อ่ามุมมองผู้ชาย อ่าถ้าคุณอยากจะรู้เกี่ยวกับใจผู้ชายคุณต้องรู้จักตัวผู้ชายเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวขวัญจะเป็นกระบอกเสียงให้คุณผู้หญิงเองว่าแบบฉันเคยโดนผู้ชายทำแบบนี้มามันหมายความว่ายังไงทำไมเขาทำแบบนี้เขาไม่เข้าใจเหรอนู่นนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยขวัญจะเป็นกระบอกเสียงให้
อ่าอ่า อืม ได้ อ่าก็ โอเควันนี้เป็นวันเสาร์
วันนี้วันเสาร์สุดท้ายของเดือนละ
นะวันสุดท้ายก็ยังไง สุดท้ายแล้วครับภายในถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานี้เรายังรับอยู่นะครับ
ใช่ใครสนใจมีคำถาม inbox เข้ามาเลยเราจะรีบตอบไป
อ่านะครับแล้วก็อาจจะมีรางวัลพิเศษให้สำหรับคนที่ inbox มาถาม
ค่ะสำหรับวันนี้
อ่าโอเค
ไปละ
โอเคกับ Live to Love ครับ
Live to Love บ๊ายบาย
ครับ